สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ New Yamaha MT-09 Generation ที่ 4 นะฮะซึ่งมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับคือรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น SP นะฮะซึ่งวันนี้เราจะไปลองขี่กันด้วยนะที่สนามช้าง International Circuit นะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปลองขี่กันนะฮะเรามาไล่เรียงกันดีกว่าครับว่าสเปคของเจ้า MT-09 Gen 4 ตัวนี้นะครับมีอะไรที่เป็นไฮไลท์จากตัวเดิมบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังครับ เรามาไล่เรียงกันที่ภายนอกหรือรูปลักษณ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่กันก่อนนะฮะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับกับนี่เลยผมอยากให้ดูนี่ครับตัวไฟหน้าใหม่นะครับนี่ซึ่งมากับชุด LED แบบเต็มระบบแล้วนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือไฟ LED เป็นไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะฮะ ไล่เรียงมาด้านล่างครับตัวนี้เป็นไฟ LED นะฮะเหมือน Daytime Running Light แหละครับรวมถึงตัวนี้นะฮะ เป็นตัวที่ช่วยสร้างแรงกดให้กับตัว MT-09 นะฮะทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตัวถังน้ำมันนะซึ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากขึ้นนะถ้าเทียบกับตัวเดิมซึ่งมันจะมีความโค้งมนนะฮะแล้วก็ตัวที่เอาไว้สำหรับ เอาเก็บเข่าเนี่ยเก็บขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเก็บขาได้มากขึ้นนะฮะรวมถึงตัวเบาะนะฮะตัวนี้เป็นเบาะแบบ2ชิ้นแล้วนะซึ่งตัวเดิมจะเป็นเบาะแบบชิ้นเดียวนะครับ ครับมาตอนในส่วนของหน้าจอนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นมาตรวัดที่เป็นแบบดิจิตอลตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ TFT ซึ่งสามารถ connect กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะสามารถดูเรื่องของแผนที่ดูเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆของโทรศัพท์ซึ่งสามารถโชว์ที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะฮะรวมถึงเรื่องของตัว handlebar ที่เป็นตัวควบคุมด้วยนะตัวนี้ก็มีการปรับใหม่นะฮะซึ่งใช้งานง่ายครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็มีตัว Cruise Control ให้ด้วยนะครับ เข้าเรื่องสมรรถนะกันบ้างนะครับสำหรับตัว MT-09 ตัวใหม่นี้นะฮะต้องบอกว่าเครื่องยนต์ยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะฮะเป็นตัว 890 cc นะฮะ3สูบแรงม้าสูงสุดถึง 119 แรงม้านะฮะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 93 นิวตันเมตรแต่สิ่งที่เขาอัปเกรดเพิ่มเติมคือเรื่องของ Quick Shift ซึ่งตัวนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 3 แล้วนะฮะในเจนนี้เนี่ยเขาบอกมันจะนุ่มนวลขึ้นและเข้าง่ายขึ้นนะฮะ ในส่วนของระบบช่วงล่างนะฮะมากับโช้คอัพคายาบ้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดของตัวธรรมดานะฮะ ส่วนตัว SP เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดมากขึ้นนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ได้รับการตกแต่งแล้วบางส่วนนะแต่ผมจะขออนุญาตไล่เรียงในส่วนที่เป็นไฮไลท์ของตัวนี้ที่เพิ่มมากกว่าตัวธรรมดานะครับสำหรับเป็นตัว SP แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของระบบช่วงล่างนะฮะ กับช่วงล่างที่เป็นกระบอกทองเห็นไหมฮะ ซึ่งต้องบอกว่าทาง Yamaha นะครับเขาอัปเกรดตัว SP ขึ้นเนี่ยเพื่อการขับขี่ที่ต้องบอกว่าเน้นสมรรถนะมากยิ่งขึ้นนะฮะ โดยโช้คอัพหลังเนี่ยครับเป็นโช้คอัพแบบ Öhlins แล้วก็มี sub tank ด้วยนะ มาถึงเรื่องระบบเบรกกันบ้างนะฮะในตัว SP เนี่ยนะฮะก็ใช้ปั๊มเบรก Brembo นะทั้งปั๊มเบรกบนแล้วก็ปั๊มเบรกล่างนะฮะโดยปั๊มเบรกบนเนี่ยได้ตัวธรรมดาก็เป็น Brembo เหมือนกันแต่ปั๊มเบรกล่างเนี่ยในตัว SP จะเพิ่มให้เป็นตัวปั๊มเบรกของ Brembo นะครับแต่ก็เป็นแบบ4 pot เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางนะครับจะใช้ตัว Bridgestone Battlax Hyper Sport ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตัว S23 นะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับในตัว MT-09 นี้จะเป็นล้อแม็กแบบ forged นะครับซึ่งจะให้น้ำหนักที่เบากว่า เพื่อการควบคุมที่ง่ายกว่านั่นเองครับทั้งรุ่น SP และก็รุ่นธรรมดาครับ เรามาที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับกับตัวดีไซน์ของไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านท้ายนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในตัว MT-09 ใหม่เนี่ยฮะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะโดยในส่วนของไฟเลี้ยวนะฮะถ้าคุณเปิดไว้และค้างไว้ประมาณ 15 วิหรือว่าคุณขับไปประมาณสัก15 เมตรนะฮะถ้าไม่ได้ปิดก็จะระบบก็จะปิดให้นะฮะรวมถึงเรื่องของเบรกฉุกเฉินนะฮะที่เวลาคุณขับไปแล้วมีการเบรกแรงๆเนี่ยตัวไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะกระพริบเหมือนลักษณะคล้ายๆรถยนต์นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัว 09 SP นะฮะก็จะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับอย่างตัว Smart Key System นะฮะซึ่งไม่ต้องใช้ลูกกุญแจในการสตาร์ทรถแล้วนะฮะก็ยังมีการเพิ่มตัว New Yamaha Ride Control หรือว่าตัว YRC ใหม่เข้ามาในตัว MT-09 SP นั่นเองครับ ตัว MT-09 ใหม่เนี่ยนะฮะในตัวธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 447,000 บาทนะครับในส่วนของตัว SP จะอยู่ที่ 489,000 บาท ก็จะมีราคาส่วนต่างอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ MT-09 ใหม่ครับส่วนรายละเอียดว่าการขับขี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปขี่พร้อมๆกันเลยครับแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับว่าตัว MT-09 ใหม่ทั้งตัวธรรมดาและตัว SP มีฟีลลิ่งเป็นยังไงครับ เอาละครับแล้วผมก็ได้ลองขี่ New Yamaha MT นะฮะต้องบอกว่ามี 2 รุ่นเนาะรุ่นธรรมดากับรุ่น SP ผมขออนุญาตสรุปรุ่นตัวธรรมดาก่อนละกันนะครับตัวธรรมดาเนี่ยต้องบอกว่า riding position ดีขึ้นนะเพราะว่าตัวที่เขาปรับเรื่องของถังน้ำมันนะฮะสามารถที่จะ เอาขาเนี่ยแนบเข้าไปได้มากกว่าเดิมนะครับรวมถึงการปรับ caster ของตัวโช้คหน้าด้วยนะครับผมกลัวสำนาก็ทำให้การพับเวลาในโค้งเนี่ยพับได้ดีนะฮะแต่ก็จะรู้สึกว่าช่วงขับความเร็วสูงนะฮะในช่วงของทางตรงก่อนที่จะถึงโค้ง3นะฮะก็จะรู้สึกว่าหน้ามันเบาไปสักนิดหนึ่งนะก็อันนี้ก็อาจจะต้องติดตั้งตัวกันสะบัดเพิ่มนะครับต้องบอกว่าตัว MT09 Gen 4 เนี่ยดีในทุกมิตินะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับแม้จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับแต่เขามีการปรับโหมดการขับนะให้ละเอียดมากขึ้นนะฮะเวลาวิ่งใน track ก็รู้สึกว่าแม่เวลาปรับโหมดไปมันก็ตอบสนองการใช้งานได้อย่างดีนะครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะลืมบอกมันไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของ Quick Shift Gen 3 นะซึ่งบอกว่า feeling มันนุ่มนวลจริงๆนะฮะเวลาเรา shift เกียร์ขึ้นหรือตบเกียร์ลงโดยที่ไม่ต้องบีบคลัตช์นะฮะสามารถขับใน track ได้อย่าง smooth มากขึ้นนะก็ถือว่า ดีขึ้นในทุกจุดของความเป็น MT09 ใหม่นะครับ ครับในส่วนของยางซึ่งเป็น Bridgestone Battlax ตัว Generation ใหม่นะฮะตัว S23 นะฮะก็ต้องบอกว่า ผมบอกว่าตัวเขาเรียกว่า grip ยางเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะรวมถึงเรื่องของ compound ยางด้วยนะสังเกตเลยนะฮะว่ามีการละลายของเนื้อยางแต่ว่าดูสิครับมันค่อนข้างกินยางแบบ smooth มากเลยนะอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า track ช้างเราเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะตอนนี้เตรียมแข่ง MotoGP ในช่วงไตรมาส 3 นั่นเองครับ มาที่ตัว SP กันบ้างนะครับกับการอัปเกรด performance เข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบรกนะฮะกับเบรก Brembo ซึ่งใช้ชุดเบรกตัวท็อปของ Stylema นะฮะก็ feeling การเบรกดีขึ้นจริงๆนะฮะสำหรับการขับใน track นะฮะรวมถึงเรื่องของช่วงล่างนะฮะที่มีการเปลี่ยนโช้คหน้านะครับเป็นตัวแกนดำของ Kayaba แล้วก็โช้คหลังของ Öhlins ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งเรื่องของ preload bump rebound ต่างๆ สามารถปรับได้หมดนะก็ให้ feeling การขี่ที่ต้องบอกว่า ดีมากขึ้นกว่าตัว standard นะฮะก็เป็น feeling ที่ผมได้สัมผัสแบบ ไม่ได้เยอะมากนะขี่ไม่กี่รอบนะครับแต่ก็สัมผัสได้ถึงความที่MT09 มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นนะฮะโดยที่ในตัวของ SP เนี่ยก็อย่างที่บอกครับราคาสูงกว่าตัว Standard อยู่ 42,000 บาทนะครับอันนี้ผู้ชมก็ลองเลือกแล้วกันครับว่าจะเลือกตัวธรรมดาหรือว่าเลือกตัว SP ครับ